สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง ST She Talk นะคะ วันนี้นะคะก็เราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะแข่งนะคะเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเรามีไปแข่งเต้นที่แปซิฟิกชลบุรีนะคะทุกคน เราจะไปแข่ง 2B กันค่ะ <laughs> แล้วเราไปดูพรุ่งนี้กันนะคะว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงและวันนี้เราจะต้องตื่นกี่โมง เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ
เราจะเจอตำนานซีซั่นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราเตรียมอะไรมาเราไม่บอกเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> นะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะ
ตี 3:35
ตี 3:35ค่ะ เราจะลุกมาก่อนนะคะว่าเราไม่ได้แข่ง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ <laughs> อยู่ๆเราตื่นมาก่อนค่ะทุกคน แล้วเราก็ร้อนมาก หัวเปียกเลยเนี่ย หัวยังเปียกอะผลสรุปที่ได้ก็คือ แอร์ดับ แล้วนอนกันไปได้ยังไงตั้งนาน กี่คนนะ6 คนพร้อมผ้าห่ม
หรือว่ายังเหมือนก่อนอะ
เออ โอ้ my god แต่ว่าเราลงมาก่อนแล้วก็ให้น้องนอนต่อแล้วเดี๋ยวตี 4เราค่อยลุกมาจะไปแข่งแล้วก็ต้องขอกำลังใจจากน้องแมวสองตัวกันนะคะ เติมแล้วใช่ เติมแล้ว ฟินยัง มาแล้วแล้วที่หนึ่งที่พร้อมจะเติม ไม่มีใครถามแบบนู้น
เลี้ยว แหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องพี่แบกอะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วเราก็ใช้โรลออนของด็อกเตอร์โปค่ะฝาหาย
แล้วใช่ไหมทุกคนหมดแล้วใช่ไหมทุกคน
พี่รู้ว่าเดี๋ยวรักษาของหัวตั้งนาน
เออฟ้าหาย
มาขายวันงานของบอก
ได้ขโมยฝาไปโปรดติดต่อด้านนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ เครื่องสำอางของ Baby Giant นะคะ
อุ้ยมันมาดีได้ไง
อะไร เอ้ย cushion
cushion ของโอลิเวีย อีกแล้ว เราใช้เบอร์02นะทุกคนตอนแรกรู้สึกว่าใช้แล้วแบบ เบอร์จะเข้ากับหน้าไหมเขาบอกมันติดเหลืองแต่พอใช้เมื่อวานแบบลองแต่งแบบลงคอนซีลเลอร์ดีๆอะไรเงี้ยมันก็เข้ากับหน้าอยู่
ตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราปล่อยให้โอป้าไปแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ อุ๊ยแต่สรุปจะแต่งปะ อ๋อรีวิวเฉยๆแล้วจะไปแต่ง
ใช้
กันแดด
สวัสดีค่ะเจอคนอื่นไม่มีจริงค่ะเจอนี่เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ตื่นกันแล้วแต่ยังไม่ครบทุกคนนะคะทยอยลงมาอาบน้ำแต่งตัวทาสกินแคร์กินกันแดดเนี่ยค่อยทาแต่งหน้าค่อยทา
แล้วก็ทยอยมา เอาพี่ใครบ้างแพ้ก็ไปได้ไปทุกคนลง YouTube นะ
โอเคใครก็ที่คนแรกเลยค่ะน้องเจเพิ่งมานะคะ
คนแรกอันแนะนำหน่อย
อันนี้น้องเจแล้วก็อันนั้นน้องปลายฟ้านะคะกำลัง ถือกางเกง
แล้วก็ทางนู้น
เหลืออีกสองคนปะ
น้องฝ้าย แล้วก็ leader เรานะจ๊ะ
กำลังถักเปียอยู่ค่ะเฮ้ยแล้วก็มีสไตลิสต์ส่วนตัวตอนนี้นะคะก็มีน้องมาริน ที่คอยมาเติมแมวให้ทุกคนเป็นกำลังใจค่ะ
เติมแมวไหมไอ้ยนึกว่าเราเติมแมวไปแล้วนะ
เติมแมวแล้ว เติมแล้วเติมทั้งวันทั้งคืนเลย
เอาปิดกล้อง
ก็ดูได้ดิ ดูได้ดิ
ปิดกล้อง
เติมแมวแล้วดูได้
เอาปิดกล้อง
เยิ้มเลย ก็เอาไว้ไปเจอคนอื่นนะ
โอเค
ถ่ายคนอื่นบ้าง
หนูคิดว่ามีแต่โอป้านะเนี่ยเอาปิดกล้อง
โอเค EP แรกก็จะมีแต่คนนี้นะคะ
เด็กๆหันหน้ามาหน่อย Say hi
ให้กับ
อีกแล้ว
ขอให้รถคันนี้พาไปที่ดีๆพาไปเจอแต่สิ่งดีๆขอให้มีข่าวดีเข้าดี เบียดกันเลย
ตรงนี้ได้อีกคนนึง
ถ้าหน้าได้คนนึง
ไม่ต้องก็ได้เพราะหนูก็บอกลุงแล้ว
หน้านู่น หน้าโชเฟอร์ไปเบิดได้สองคน
สวัสดีครับตอนนี้ออกจากบ้านพี่แพรแล้วครับกำลังจะไปอีกสองบ้าน
โอเคแล้วก็ไปที่เค้ก
ไปที่แข่งครับ
ตัดจบเลย เออ ไม่หรอก
ถึงแล้ว
แค่เดียว
เชื่อมโยงป้าแล้วเจแล้ว
Vlog season 2แข่ง TO BE เอายังไม่ใส่บ็อกเซอร์เหรอ เด็กๆยิ้มให้กล้องหน่อยนะ
ปวดเฉียง เอาอะไร
พี่ก็ปวด ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ไปลงทะเบียนกันอยู่นะคะ เราก็นั่งเฝ้าของคนเดียว รอน้องๆมากัน เพื่อจะ เฝ้าที่นะคะมันรับบทเป็น คนเฝ้าที่แล้ว รอเด็กๆมา บรรยายนะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ซีเป็นไก่ซีเป็นไก่แล้วก็รอ เราไม่ได้มาเป็นสัตว์ป่าเรามาเป็นผีป่า เป็นผีป่าเป็นงูรองค่ะเป็นจระเข้
รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างง่วงนอน
ง่วงมากค่ะ
ง่วงมาก ใจหายกล้องหน่อย
ตอนนี้นะคะ
ไม่ต้องปิดแล้ว
ก็เปิดมาเจอสมาชิกใหม่ค่ะ แทนอันนี้พิธีกรคนใหม่นะคะเพราะว่าตอนแรกหน้าสดตอนนี้แต่งหน้าแล้วก็เลยกลายเป็นคนใหม่
ให้กล้องหน่อยจ้า
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ โอเคค่ะคนต่อไปเลยค่ะอันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่พูดภาษาเทพมาหรอกพอแต่งเก่า เก่าเก่า
โอเคค่ะทุกคนรู้เรื่องใช่ไหมเดี๋ยวมาดูคนต่อไปค่ะคนนี้คือแบบว่า
ดูเก่าเก่าเก่า เดี๋ยวเราไม่ทำไม่ได้
คนนี้เป็นหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
Minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca, louca,
แข่งด้วยแข่งไม่ได้ เราจะเต้นยังไงเรามีสปิริตพอ เราก็จะสัมภาษณ์คนข้างหน้าบ้าง
ของหน้าสับไปแล้วพี่สับให้ไปแล้ว
โอเคค่ะคนต่อไปโอเค
เฮ้ยซีน้องหน่อย
เราไม่พูดอะเอาอยู่จริงหน่อซาสีนะ มีคนบอกติดสักคนไหมวะไหนสัมภาษณ์หน่อย คนต่อมาสัมภาษณ์ไปที่ไหนไม่รู้สึกยังไงสัมภาษณ์ไปที่สามรอบสัมภาษณ์รอบแล้วเอาใครสัมภาษณ์ไปแล้วพี่ สวัสดีค่ะตัวเองเลย รอพี่พีแต่งหน้าให้กับทุกคนเนาะตอนนี้พี่พีกำลังแต่งหน้าให้กับทุกคนตอนนี้แต่งพี่แพ้ไปแล้วคนนึงเหลืออีก 7 คนแล้วก็ผู้ชายอีก5 คน มองกล้องหน่อยค่ะ ชอบแต่งหน้าล้างขี้เกียจนะคะ พี่พีกำลังแต่งหน้าให้น้องอยู่ ต่อไปก็จะเป็นตาของน้องเบอร์ดี้ แล้วเจอกัน
สวัสดีครับตอนนี้ก็ทุกคนกำลังก็ประมาณ 80-70% แล้วนะนี่ก็มีแต่งหน้าแต่งหน้าตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วคนเขาก็เลยกิน
กินอะไรคะพี่บิ๊ก
ไข่
เบอร์ดี้กินอะไรคะเบอร์ดี้ ของอะไรคะ ของเขาไม่ได้สปอนเซอร์ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ตอนนี้นะคะแต่งหน้าก็เหลือคนสุดท้ายแล้วปะ
เหลืออีกหน้าคนนี้ก็เหลือคนสุดท้าย
โอเค เหลือใครอะที่ยังไม่ได้แต่งนี่นะคะภาพรวมพี่แพรกำลังแต่งหน้าให้น้องเจนะคะ
แต่ง
แอน
ชอบไหม วันนี้ชอบเปล่าชอบสุดๆ
อันนี้บางหลิว อันนี้ก็แม่กำลังดูความเรียบร้อยให้ลูกสาวอยู่ เรียบร้อยให้ลูกสาวอยู่ ภาพรวมค่ะอันนี้ลูกสาว แม่กำลังดูลูกสาวอยู่
แม่บอกให้ถักเปียไม่ถักเปียปล่อยผมบ้าง
ทำไมไม่ถักเปีย แต่ถ้าทุกคนแต่งตัวเสร็จนะคะเราก็จะเก็บของแล้วก็ขึ้นไป standby เพื่อไปรอแข่ง
อันนี้เราจะทำอะไร จะ run รอบเดียว run บล็อกได้ จะให้กล้องหน่อยแต่งหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเซล
อะไร
ว้าวหล่อมากจะให้กล้องหน่อยจะให้กล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ